เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
การแก้ปัญหา การดำเนินชีวิตของคนเราต้องพบปัญหามากมาย หลายปัญหาที่พบสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง เช่น การลืมสิ่งของที่จะนำไปโรงเรียน การเดินทางไปโรงเรียนแล้วฝนตก อาจแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเขียนข้อความเตือน ไว้ในตำแหน่งที่เห็นชัดเจนก่อนออกจากบ้าน บางปัญหานอกจากส่งผลต่อตัวเราแล้ว ยังส่งผลต่อผู้อื่นอีกด้วย เช่น การทิ้งขยะไม่เป็นที่ โดยอาจแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเขียนป้ายเตือนการทิ้งขยะให้ลงถัง ปัญหาที่แต่ละคนพบจะมีความแตกต่างกัน บางปัญหาอาจเกิดจากความอยากรู้อยากเห็น หรือการกำหนดคำถามของนักเรียนก็ได้เช่นกัน ปัญหาแต่ละปัญหาอาจมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ หรือการเลือกวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคน อาจสรุปได้ว่าการแก้ปัญหาเป็นการหาวิธี หรือการทำงานนั้นให้สำเร็จ ผังงานแสดงขั้นตอนการส่งสัญญาณเตือนของนาฬิกาเมื่อออกจากบ้าน
เริ่มต้นพิจารณาว่าถึงเวลาที่ตั้งไว้แล้วหรือไม่
ถ้าจริง ส่งสัญญาณเตือนแล้วจบการทำงาน ถ้าไม่จริงให้วนซ้ำกลับไปตรวจสอบเงื่อนไขอีกรอบ จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริง แล้วจบการทำงาน